เตรียมรับศึกใหญ่จีนส่งทหารซ้อมรบวอร์สต็อกมอสโกอเมริกาหมดมุกขับรัสเซียใน UN ขณะแนวรบไครเมียส่อเดือด ความพยายามของสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกในการโดดเดี่ยวรัสเซียหวังผลักดันให้หมดเครดิตในสหประชาชาติก็อยู่ในอาการกร่อยลงเรื่อยๆหลายประเทศกำลังตั้งคำถามว่าการร่วมมือต่อต้านรัสเซียเป็นการกระทำที่ถูกต้องจริงหรือรวมทั้งยังสงสัยว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้มีสาระสำคัญอย่างแท้จริงถึงขั้นที่ต้องให้การสนับสนุนแบบไม่มีที่สิ้นสุดดังเช่นที่สหรัฐทำหรือไม่โดยที่ตะวันตกจัดหาอาวุธให้เคียฟขณะที่ไม่มีการเจรจาอย่างสันติที่แท้จริงเพื่อยุติความขัดแย้งแต่อย่างใดอันที่จริงก็คงรู้แต่ไม่พูดออกมาหวั่นกระทบทางการทูตด้านพันธมิตรสำคัญอย่างจีนที่สหรัฐหมายหัวเป็นศัตรูสำคัญที่จะต้องโค่นและบ่ายหน้าไปจุดพลุความขัดแย้งในเอเชียอย่างแข็งขันลากพันธมิตรนาโต้ไปจับมือกับกลุ่มควอดและออคัสเขย่าสงครามตัวแทนอย่างต่อเนื่องล่าสุดกองทัพจีนได้ส่งกำลังพลไม่ระบุจำนวนไปยังรัสเซียเพื่อเข้าร่วมการซ้อมรบครั้งใหญ่ต่อเนื่องจากงานแข่งขันทางทหารนานาชาติ International Army Games ปี 2022 ท่ามกลางสงครามในยูเครนยังคงเดือดระอุโดยเฉพาะแหลมไครเมียที่กองทัพรัสเซียยอมรับแล้วว่าระเบิดในไครเมียคือการก่อวินาศกรรมแม้เคียฟจะไม่ออกมายอมรับอย่างเป็นทางการซึ่งในวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2565 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และสปุตนิกรายงานว่าปักกิ่งยืนยันซ้อมรบร่วมกับมอสโกในการฝึกโปรแกรมวอร์สต็อกปี 2022 แบบพหุภาคีซึ่งจะเริ่มในอีก 2 สัปดาห์ในภูมิภาครัสเซียตะวันออกระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมจนถึง 5 กันยายน ปี 2565 ทั้งนี้มีประเทศที่เข้าร่วมได้แก่รัสเซีย จีน อินเดีย เบลารุส มองโกเลีย และทาจิกิสถานที่ยืนยันเข้าร่วมแล้ว กระทรวงกลาโหมของจีนยืนยันเมื่อวันพุธที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาว่ากองทัพปลดแอกประชาชนจีนจะส่งบุคลากรไปยังรัสเซียเพื่อกระชับความร่วมมือเชิงปฏิบัติและยกระดับความเป็นมิตรกับกองทัพของประเทศที่เข้าร่วม การประสานงานเชิงกลยุทธ์ระหว่างฝ่ายต่างๆและเพิ่มความสามารถในการจัดการกับภัยคุกคามด้านความปลอดภัยต่างๆ ปักกิ่งตั้งข้อสังเกตว่าความตึงเครียดในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศในปัจจุบันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเข้าร่วมครั้งนี้แต่อย่างใด ในขณะที่พันธมิตรตะวันออกจัดการซ้อมรบใหญ่ในรัสเซีย เหตุการณ์การสู้รบในยูเครนยังระอุเดือดไม่มีแนวโน้มผ่อนปรนแต่อย่างใด ล่าสุดกองทัพรัสเซียยอมรับชัดเจนว่าการระเบิดคลังกระสุนที่แหลมไครเมียเป็นการก่อวินาศกรรมโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนได้รับความเสียหายมีทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตต้องอพยพบ้านเรือนประชาชนจำนวนหนึ่ง เหตุการณ์ระเบิดที่ไครเมียในเช้าวันอังคารที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นการกระทำโดยเจตนากระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เน้นย้ำว่ากำลังดำเนินมาตรการที่จำเป็นเพื่อขจัดผลที่ตามมาจากการก่อวินาศกรรม ถ้อยแถลงระบุว่าการระเบิดดังกล่าวนั้นสร้างความเสียหายให้กับบ้านพักอาศัยของพลเรือนจำนวนหนึ่งรวมถึงสายไฟโรงไฟฟ้าทางรถไฟและบ้านเรือนหลายหลังพลเรือนบาดเจ็บไม่รุนแรงจำนวน1ราย สถานที่ที่ถูกโจมตีอยู่ใกล้หมู่บ้านเมสโกเย ในเมืองดิชันคอยของภูมิภาครัสเซีย ซึ่งกองทัพใช้เป็นคลังเก็บกระสุนชั่วคราว กระสุนถูกจุดชนวนเนื่องจากไฟไหม้ ก่อนหน้านี้เกิดไฟไหม้คลังกระสุนอีกแห่งหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่สนามบินทหารใกล้กับเมืองตากอากาศโนโวเฟโดรอฟกา เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และบาดเจ็บอีก 14 ราย กระทรวงกลาโหมไม่ได้รายงานผลสอบสวนการกระทำผิดว่าใครอยู่เบื้องหลัง เป็นที่น่าสังเกตว่าเคียฟไม่ออกมาประกาศเป็นทางการว่าเป็นฝีมือของตนเอง เพราะเคยบอกว่าจะถล่มสะพานไครเมียของรัสเซียด้วยอาวุธของตะวันตกให้ได้ ผู้ช่วยประธานาธิบดีมิคาอิล โพโดยักบอกกับ The Guardian เมื่อวันอังคารว่าสะพานไครเมียเป็นการก่อสร้างที่ผิดกฎหมาย และเป็นประตูหลักในการจัดหากองทัพรัสเซียในไครเมีย สะพานนี้สร้างขึ้นหลังจากไครเมียแยกตัวออกจากยูเครน ภายหลังการรัฐประหารในเคียฟในปี 2014 และลงประชามติเพื่อเข้าร่วมรัสเซียทำให้เกิดการเชื่อมต่อทางถนนและทางรถไฟโดยตรงกับภูมิภาค ซึ่งก่อนหน้านี้สามารถเข้าถึงได้จากส่วนที่เหลือของรัสเซีย โดยทางทะเลหรือทางอากาศเท่านั้น สะพานนี้ส่วนใหญ่ใช้ในการจราจรพลเรือน นั่นหมายความว่าหากเคียฟโจมตีก็จะทำลายชีวิตประชาชนโดยตรง เพราะใช้เดินทางไปมาในชีวิตประจำวัน คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่ารัสเซียจะดำเนินการป้องกันอย่างไรในแหลมไครเมีย ขณะที่การสู้รบซึ่งหน้าในสมรภูมิทั้งยูเครนและนาโต้ต่างเสียเปรียบพ่ายแพ้รัสเซียตลอดมา จึงเริ่มปฏิบัติการก่อวินาศกรรมถี่ขึ้นในพื้นที่ชายแดนของรัสเซียไครเมีย รวมทั้งโจมตีพื้นที่รอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง สงครามยูเครนมีแนวโน้มขยายเป็นการเผชิญหน้าโดยตรง ระหว่างรัสเซียและนาโต้ในยุโรป แต่รัสเซียจะไม่โดดเดี่ยวในศึกใหญ่เพราะพันธมิตรตะวันออกเปิดเผยท่าทีพร้อมหนุนเต็มที่เข้ามาร่วมกันคึกคัก ทั้งการจัดงานใหญ่ War Games และการซ้อมรบร่วมที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ